มีอะไรเนี่ย มันเชื่อมวุ้นมะพร้าว ใส่ตู้เย็น ขอบคุณนะคะสำหรับเข้ามาชม สองล้านดวงตาเจ็ดล้านไลค์ เดี๋ยวยายหัดพูดก่อน ยายหัด หัดพูดยังไม่คล่องปาก สองล้านดวงตาเจ็ดล้านไลค์นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจมาชมน้องแซลมอน น้องมอนมอน ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจยาย มาชมน้องแซลมอนตาแป๋ว พี่เปาสวัสดีครับ ม่อนจะกินอะไรกินอาหารเม็ดเหรอม่อน บ่ายเย็นแล้ว เย็นแล้วนะครับ จะกินได้ยังลูก ให้กินจริงๆก็ไม่เอาละม่อนน่ะ พี่เปาก็กินข้าวโพดหมดไป เก็บ ฝักละ เดี๋ยวถ่ายน้ำให้ก่อน ถ่ายน้ำให้พี่เปาก่อน ม่อนอย่ากวน เปลี่ยนน้ำก่อน ขอบคุณสองล้านดวงตา อ้าวอ้าวหาว นอนทั้งคืนทั้งวันยังหาวอีกเหรอม่อน <laughs> ทำไมมีปัญหาล่ะลูกหือ หาว ขอบคุณหนูหนูน้องๆนะครับ ที่มาชมน้องซาลาเปากับน้องแซลมอนนะครับ อืมสวัสดีครับอืม